สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีหมอลำใจเกินร้อยของเฮาคือเก่าละจ้า ว่าเราก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเนาะสุดปังแดนเซอร์หญิงทีมเดิมยังจัดเต็ม หมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้า เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่า ล่าสุดบอสบอยศิริชัยเราก็ได้โพสต์ในเพจหมอลำใจเกินร้อยแบบนี้เนาะจ้ะว่า แดนเซอร์หญิงทีมเดิมยังจัดเต็ม หมอลำใจเกินร้อยปีที่ เก้า ปีนี้คุณภาพครับเวทีแน่นอนครับ แดนเซอร์ ตัวหลักแห่งใจเกินร้อย ยี่สิบสาม คนสวยๆ ทั้งเต้นเก่ง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยแล้วล่ะค่ะ อีกท่านนี้ก็ว่าชอบที่แนะนำชื่อแบบนี้น้องๆ บางคนจะได้แจ้งเกิดบ้าง สวยทุกนาง อีกท่านนี้ก็ว่า เป็นกำลังใจให้กับหมอลำใจเกินร้อยปีที่ เก้า ด้วยนะคะ อีกท่านนี่ก็ว่า แดนเซอร์ชายหญิงเก่งและหล่อทุกๆคนเลยค่ะ อีกท่านนี่ก็ว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการสร้างผลงานด้านหน้าเวทีนะครับ อีกท่านนี่ก็ว่าแดนหญิงแดนชายใจเกินร้อยมีแต่คนสวยๆ คนหล่อๆ อยู่หน้าเวทีหน้าตายิ้มแย้มทุกคนประทับใจมาก ยายนิวก็เอาอัน หน้าตาน้องๆแดนเซอร์มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องมีแต่คนสวยๆงามๆ ผู้ใดอันเขาไปเบิ่งอันเพิ่มเติมอยู่ในเพจหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยเด้อค่ะเด้อ ยายนิวก็มาให้เบิ่งคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ Thank you.